ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่ใช้ในการต่อสู้คะแนน 4,400 บวก ว่าตัวละครยอดนิยมที่เขาใช้กันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนนะครับในการต่อสู้คะแนน 4,400 ขึ้นไปเนี่ยมันจะแตกต่างจากตอนช่วงที่เราคะแนน 4,000 คือการที่เราต่อสู้ arena มาถึง Challenger คะแนน 4,000 ได้เนี่ยเราสามารถใช้พวกตัวละครหายากหายากบวกได้ คือเขาจะมีตัวแบก arena เฉพาะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นคะแนน 4,400 ในช่วงนี้เราก็จะเจอทั้งตัว meta top arena ต้องบอกเลยนะว่าจะเป็นเฉพาะช่วงนี้นะครับเพราะนี่เป็นช่วงที่เซิร์ฟเปิดพลังของแต่ละคนเนี่ยยังน้อยๆกันอยู่ ถึงจะน้อยแต่ต่างกันนิดเดียวเนี่ยก็สู้ไม่ได้เลยนะรวมถึงถ้าเราไม่มีตัวละครสาย PP เลยเนี่ยเอามาสู้ก็ยากอยู่ดีนะเรียกง่ายๆว่าสู้ไม่ได้เลยดีกว่านะครับผมอยากจะเก็บสถิติลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งแต่ไม่ได้ครับตอนนี้แพ้ไป4แล้วคือจะตีขึ้นหลังจากนี้ค่อนข้างยากมากตีส่วนใหญ่ก็จะตกเพราะว่าผมไม่มีตัวละคร meta ที่ใช้ในการ PP สักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมสู้ให้ดูก่อนดีกว่านะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นกับทีมณปัจจุบันของผมนะครับก็จะใช้เป็นลูดี้ลาเชลนีโอเดลโรนแล้วก็คารินซึ่งเซตนี้ทีมนี้นะครับผมขึ้นมาจนถึง 4,400 แต่หลังจาก 4,400 เนี่ยไปต่อไม่ได้เป็นยังไงไปรับชมครับผมตอนนั้นคะแนน 50,000 กว่าเองด้วยนะ คือในการต่อสู้ arena หลังจากคะแนน 4,400 เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอทีมที่มีตัวละครตำนานซะส่วนมากอย่างน้อยๆ 2-3 ตัว แล้วใน 2 ตัวนั้นน่ะ เขาจะเป็นตัวละครสาย PP โดยเฉพาะ ตัวละครสาย PP โดยเฉพาะนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวนี้สไปค์นะครับผม เป็นหนึ่งตัวละครแช่แข็งที่โหดมากๆแล้วเขามีอมตะด้วย อันนี้ผมเหลือแล้วลาเชลตัวเดียวแล้ว โดนแช่แข็งเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้เลย มองเหมือนจะชนะนะตอนแรก แต่ก็แพ้ครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผมใช้ตัวละครหายากมันก็เลยจะสู้ไม่ได้งั้นเดี๋ยวผมลองไปใช้ยอนฮีดูนะครับ อันนี้ตัวละครระดับตำนาน4ตัวเลยนะครับ เจออีกแล้วเนี่ย <laughs> การต่อสู้ของเกมนี้นะ PP บางทีบางทีมนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ซับก็ได้ ขึ้นอยู่กับทีมของเรานะครับ เขาใช้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงเป็นทันทีนี้ อ่ะ ดูดีตายไปแล้วนะครับเหลือสไปซ์ติดอมตะโอ้โหอมตะอมตะ อมตะจังหวะดีๆเนี่ยเขาปล่อยท่าไม้ตายก่อนนะถ้าเขายื้อได้เนี่ยแข็ง จากชนะไม่ตายครับ สุด สุดในรุ่นแล้วก็ท่าไม้ตายของเขาอีกบึ้ม แข็งไม่พักโอ้โห <laughs> คะแนนลดกันเลยทีเดียวนะลงมาแล้วนะครับให้ดูความต่างของช่วงคะแนนถ้าคะแนนตอนช่วง 4,300 พลังต่อสู้ของเขาจะไม่เยอะนะแล้วก็ตัวละครระดับหายากเนี่ยจะเห็นได้มากกว่าคือคะแนน 4,400 ขึ้นไปนะครับเหมือนเจอแต่ปีศาจไม่สายเติมก็สายรีทีหรือดวงดีจัดๆตัวละคร PP ครบเลยหวดขึ้นไปก่อนนะครับ <laughs> จัดมา ตัวสีเขียวเขาก็ยังใช้นะ โคเซตหรอโคเซตหรอยิงไป เดี๋ยวเจยอนฮีนะครับยิงไปท่าไม้ตายของเราเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะ อุกกาบาตตก แต่ก็สู้ง่ายนะสู้ง่ายอยู่ทีมนี้ เรียบร้อยครับผม เราก็กลับมาอยู่คะแนน 4,400 เหมือนเดิม เมื่อเราดูตัวอย่างคร่าวๆแล้วนะครับผมก็จะแนะนำตัวละครยอดนิยมนะครับที่คนใช้กันในช่วงนี้สำหรับคะแนน 4,400 ขึ้นไป ตัวแรกก็จะเป็นนี้ครับผมสไปซ์นะครับประเภทสมดุล คือตัวนี้นะครับ passive ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นอมตะแต่เพิ่มพวกความไวในการโจมตี เพิ่มพลังโจมตี และ SP จะไม่ลดต่ำกว่า 10% ถ้าเลเวลสูงมากกว่านี้ผลที่ได้เนี่ยก็จะยิ่งเยอะมากขึ้น นอกจากอมตะแล้วนะเขายังสามารถใส่แช่แข็งศัตรูได้ก็เหมือนที่แนะนำไปก่อนหน้านี้เลยครับรวมถึงถ้าเขาไปบวกตัวแท้งเวลาตัวแท้งเปิด buff เนี่ยเขายังมี skill ที่สามารถขจัดผลที่เป็นประโยชน์ในอัตรา 100% คือขจัด buff ทั้งหมดของศัตรูขจัด buff และแช่แข็งและตี อันนี้ยังดีนะผมยังเจอทีมแบบ soft ๆเจอแค่สไปซ์ตัวเดียว แต่ถ้าเพื่อนๆเจอตัวนี้ด้วยแล้วนะครับเดลโรนอัศวินแห่งการทำลายล้าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครยอดนิยมเหมือนกันนะ แต่ถ้าเทียบกันแล้วสไปซ์จะใช้เยอะมากกว่าเดลโรนเนี่ยจะรองลงมา ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะคนเปิดไม่ได้หรือเปล่า ความสามารถของเดลโรนเลยนะครับเขาก็จะเพิ่มความเสียหายที่สร้างให้แก่พันธมิตรทั้งหมดและการโจมตีทั้งหมดของตนจะทำงานแบบ critical คือเขาโจมตียังไงอ่ะก็ติด critical แบบแน่นอนนะครับและยังมีผลทำให้ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตเป็นใบ้รวมถึงลดปริมาณการฟื้นฟู คือถึงเราใส่ตัว heal ไปก็แทบไม่เกิดผลเลยครับและจะโจมตีเป้าหมายประเภทสนับสนุนก่อน นอกจากจะ heal ไม่ขึ้นแล้วนะครับยังโดนตีตายก่อนอีกต่างหากแล้วก็ ultimate ของเขาเนี่ยจะไม่สนเกราะของเป้าหมาย มาคู่กันนี่นรกแตกเขาแค่มี 2 ตัว เราจะมีตำนานกี่ตัวก็ตาย <laughs> ถ้าเราไม่มี 2 ตัวละครนี้ไปแก้ทางเขายากมากเลยนะครับที่จะสู้ได้ ส่วนตัวละครถัดมานะครับก็จะเป็นลูดี้เนี่ยแหละสายแท้งนะครับปกติ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าถึกมากๆ เอามายืนล่อ damage สายล้วงหลังของศัตรูได้ ในช่วงคะแนน 4,400 เนี่ยเขาก็ใช้กันเกือบทุกทีม ก็จะมีบางทีมนะครับที่ไม่ได้ใช้ อย่างทีมนี้นะครับเขาเล่นเป็นสไปเดลโรนลาเชลคาริน ตัวละครถัดมานะครับยอดนิยมอีกก็จะเป็นตัวละครไอริน เป็นตอนยังสาวนะ ข้อดีของตัวนี้นะครับเขาก็จะสร้างความเสียหายแบบหมู่และทำให้ศัตรูติดสถานะ CC เป็นแบบไฟฟ้าช็อตนะครับก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และยังเพิ่มความเสียหายที่ได้รับอีกต่างหากถ้าเอามา combo คู่กับสไปซ์หรือเดลโรนอันนี้จะค่อนข้างดี ถ้าเอาทั้ง 4 ตัวละครที่แนะนำมายืนอยู่ทีมเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นทีมมหาโหด meta ณปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ให้เพื่อนๆสังเกตที่อันดับสูงสุด ทีมนี้จะเห็นได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ เห็นได้บ่อยสุดเนี่ย <laughs> เลื่อนมาตรงไหนก็มีแต่ทีมนี้ จริงๆตัวละครลาเชลนะปัจจุบันก็มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ในการที่เราจะเอาลาเชลลงได้นั้น เราก็ควรจะต้องลงคู่กับสไปซ์ถ้าไม่ลงคู่กับสไปซ์มันก็จะเหมือนอย่างที่เห็นนะครับ สู้ทีมไหนไม่ได้ แบบว่าบางทีพลังต่อสู้ของเราจะเยอะมากกว่าศัตรูโอกาสเพลี่ยงพล้ำก็จะสูงอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยทีมของเขานะครับก็อยู่ประมาณ 67,000 ทีมของผมก็อยู่ประมาณ 72,000สำหรับในคลิปนี้ผมขึ้นมาถึง Master แล้วนะครับ คะแนน 4,500 เขาจะมีสไปซ์รูดี้นะครับ เมริชา แล้วก็ลาเชล ดูการต่อสู้นะครับ เหมือนทีมเราเนี่ยจะได้เปรียบมากๆ ก็ได้เปรียบจริงๆแหละ ดูดิโอ้โห ตีเข้าไปครึ่งหลอดแล้วครับ ทีมของเขารูดี้ของเขาตายแล้วนะ ตัว sup ของเขาก็ตายเรียบร้อยแล้ว เขาเหลือแค่สไปซ์นะครับกาลาเชลเท่านั้น ดูเลือดของเขาเหลือนิดเดียว แต่ โอ้ยโดนแข็ง รูดี้ของเราหาย หายเสร็จเรียบร้อยครับผมตายไป3เหลือตัว sup ชุบไม่ชุบ ชุบไม่ชุบไม่ชุบครับผมตายแพ้ให้เห็นเห็นเนี่ยถัดมาก็จะพามาดูการต่อสู้ก่อนที่ผมจะขึ้นมาถึง Master ในช่วงระดับ 4,400 นะครับกับทีมที่เจอนะครับตัวละครอย่างที่แนะนำไปเลยต้องมีอย่างน้อย 1 ตัวละครใน 4 ตัวละครนั้นนะ
May my actions save the world. May my actions save the world. I sentence you to death.
Actions save the world. May my actions save the world. I sentence you to death. May my actions save the world.
ฉะนั้นผมก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับในการต่อสู้ arena คะแนน 4,400 สำหรับช่วงนี้กับตัวละครที่ยอดนิยมที่เขาเล่นกัน 4 ตัวละครหลักๆนะครับที่เพื่อนๆจะเจอแน่นอนในการต่อสู้ arena หวังว่าจะพอเป็นแนวทางในการให้เพื่อนๆไปหาตัวมาใช้ หรือเปล่ามีประโยชน์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ